ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มานำเสนอการ กินมะม่วงสุกแบบใหม่นะครับ หรืออาจจะมีคนทำแล้วก็ได้ครับ อันนี้มะม่วงสุกครับ ปกติเราก็จะปอกเปลือกทั้งลูกเนาะ แล้วก็ ค่อยมาเฉือนหั่นเป็นทีละชิ้นนะครับ ใส่จาน ก็ อันนี้แบบใหม่ครับ ไม่ต้องปอกเปลือกทั้งลูกนะครับ ผมผ่าซีกเลยครับ แบบนี้เลย แล้วก็เอาช้อนตักกิน มันก็ได้อยู่นะครับ ผมว่าก็สะดวกดี ตักกิน อีกครึ่งหนึ่งผมยังไม่ได้ผ่านะ ผมไม่นี่ไว้ครับ ก็สะดวกครับ เวลากินในรถหรือกินอะไรเงี้ยเราก็แบบนี้เลยก็ได้นะ ผ่าซีก สะดวกดีครับ ไม่ต้องมาปอก ทั้งลูกแล้วก็มาหั่นทีละชิ้น แบบนั้นก็ น้ำหยดน้ำย้อย กว่าจะปอกหมดลูกครับ พลิกไปพลิกมา มือไม่สะอาดก็ อาจจะ กินขี้มือเข้าไปอีก อืม อันนี้ก็สะดวกดีครับ ผมทำมาหลายครั้งละ อันนี้ไม่ใช่ไอเดียผมนะ ไอเดียคนที่บ้านครับ ไม่ต้องปอกก็ได้ครับ ไม่ต้องปอกใส่จานอะไรก็ได้ ก็ดีครับ กินในรถก็สะดวก กินที่บ้านก็ไม่ต้องใส่จาน ก็เป็นวิธีใหม่ครับ หรืออาจจะเป็นวิธีที่หลายๆคนทำอยู่ก็ได้ครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยว ขออนุญาตทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ว โอเคครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ติชมแนะนำกันได้ครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ